เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวก่อนเปิดเปิดลำโพงก่อน เนี่ยเห็นป่ะใครที่บอกว่าอยากให้พิงมาเปิดไมค์ในเกมก็คือเปิดให้แล้วนะเออใครที่แบบเปิดไมค์มาคุยกันได้ก็เปิดมานะดูทำให้แล้วอะอยากได้อะไรก็ทำให้นะ อุ้ยอีลิเตอร์ โอ้โดนไปทีนึงทักทาย
นี่ข้าวคิวมา
เออไหนใครเปิดลำโพงใครเปิดเออนี่นี่เปิดแล้วไงเฮ้ยอยากอยากขอร้องอย่าเพิ่ง โอ้ดูดีดูแวนทำท่าจะทำท่าจะให้เขาได้เสียเปรียบว่ะเฮ้ยอะไรปะเฮ้ยอะไรฮิวฮิวฮิวทิ้งแล้วเนี่ยทีนี้นี่อีจิต
ก็เอาอีกคนเลย
เมื่อวานเมื่อวานออสดูเราแบบดูเราเป็นแบบ feel แฟนใช่ป่ะตอนเล่นอะไรนะตัวอะไรนะ
โอมา
เออเล่น feel แฟนเดี๋ยวเราจะเป็น feel แฟนด้วยให้เนี่ย เนี่ยเรา feel แฟนเดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่าเรา feel แฟนสุดเลยว่ะเทลก็คือแบบไม่มีใครบังอาจได้เห็นขาฉันเลย เฮ้ยนี่มันงัดหน้าพี่ว่าอยากไล่นะมันงัดพี่ไม่มีได้หรอกมัน flick ไปปะมันมันใช้ flick ไหมเนี่ยมันมันมันงัดหรอไม่รู้ว่ามันมันมันงัดหรือมันอะไรมันกระโดดไปนี่คืออย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนยูกะ ใครทำยูกะบอกพูดใหม่มาใครทำ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ใครฆ่าใครฆ่าเป็นไงอีลิเตอร์อีลิเตอร์อะไรก่อน
นอนนอน
อะไรมันฟังวะ อ๋ออีแบทแมนเหรออีอีไหนมันฆ่ายูกะ อีไหนมันฆ่าอีมอทอสงั้นเหรอได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูแลแฟนแป๊บนึงให้แฟนเดี๋ยวให้แฟนเกิดก่อนเดี๋ยวจะทิ้งละ อ่ะ มีคนเขาว่าคนเขาหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนออกอะไรก่อนเนี่ยออกจากเกมเลยออกอะไรดีอะเออออกโลกแล้วกัน ออกออกโลกเพื่อเพื่อตัวเองนะเพื่อป้องกันให้ตัวเองไม่ตายอลิสอลิสเลยนะอลิสเดี๋ยวก่อนนะพิงค์ค่อยอุ้ยอีลิเตอร์นี่อุ้ยนี่มันแบบกล้าแข่งยังอุ้ยเห็นไหม
ไม่
โอ้ยแวนนวลนะอ๋อระวังนะมันอยู่เยอะมากประมาณสิบตัว มันมีอีมันมีอีม่วงด้วยไอ้ตัวม่วงเนี่ย เราไปนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
เลยข้างสี่ตัว
เฮ้ยมันเยอะมากเลยสิบตัวเฮ้ยออกออกแหวนดีกว่าเนาะเราเราออกแหวนดีไหม ก่อนนะอีแบทแมนมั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 นกล้าแข่งว่ะเดี๋ยวก่อนมันกำลังไป โอ้ออกเปิด map ดีกว่าเนาะแต่จริงก็ไม่ออกเปิด map ไงเพราะว่าเพราะว่าอีแบทแมนมันมีตราบนหัวไงต้องดูมันเกิดหรือเปล่าอ่ะ
ดูนะ
ไม่ค่อยคือถ้าเกิดมันมีมันมีแบบมันไม่เหมือนเหมือนวูคองใช่ป่ะวูคองมันก็หายตัวใช่ป่ะตรงนี้เลย เฮ้ยอีนี่ แต่ต้องดูก่อนว่าแบทแมนมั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 นเกิดมากไหมอะไรเงี้ยแต่มันเป็นตัวต้นเกมนะ late พี่ว่าแบทแมนไม่มีอะไรนะแต่อีลิกเตอร์นี่ก็คือมัน
จะโซนโซนโซนดี
เออ
มีงัด
มันเร็วมันเร็วมันเร็วเฮ้ยมอทอส มอทอส มอทอสขึ้นมาหาอยู่ค่ะมอทอสขึ้นไปหานะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เลี้ยงแวนก่อนแป๊บนึง
super creep กำลังถูกส่งออก
ลิกเตอร์ลิกเตอร์อะไรอะไรก่อน เอ้ยป่าโดนอ่ะ ต้องเลี้ยงแวนก่อนนะ
ไม่กล้าเลย
หายหายกลางสามเลยระวังนะกลางสาม
มีเลือดอะมีมียูอะมีเลือด
ลิกมา
มีแล้ว หายแล้ว
โอ้เยอะมากเยอะประมาณสี่ห้าตัวนะเปิดตาทิ้งไปแล้วนะ ถ้าแบทแมนเล่นโหดให้เปิด
ตอนนี้ต้นแล้ว
map ถ้าเล่นไก่ออกล้างอ๋อใช่เพียงว่าประมาณแต่ต้องดูแบทก่อนว่าแบทมันเข้มมากไหมอะเพราะว่าถ้าเป็นแบทแมนหรือคิวเลนถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามพิงจะไม่ค่อยออกแหวนนะมันเราต้องดูเขาเกิดไหมอะต้องดูว่าเขาเขาเกิดมากเปล่าอะแต่แบทสองศูนย์นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องดูก่อน บางทีพิงเจอลิงนะแต่ถ้ามันไม่เกิดก็ไม่ต้องออกแหวนอะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ใจเย็นนะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
น้องแบทแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแฟนพี่ไปแบบเกิดแป๊บนึงนะแบบเกิดบอกอะ ไอ้ล่างล่างเนี่ยไม่ทำคลิปบอกเฮ้ยทำคลิปบอก
แบทแมนรวมกันอยู่นี่
มีตายอยู่ ล่างสอง เฮ้ยอีดิกมาโหเริ่มซ้อนปะเอ้ยไม่มีใบแล้วนะเฮ้ยทำไมแมตช์แรกในการเล่นอย่างนี้ทำไมมันถึงมันถึงนั่นจังเลยว่ามันถึงตึงขนาดนี้เนี่ย นี่ เฮ้ยโอ้ย
สวย
มีนาน่ารักมากเลยฆ่ามันเลยมันทำพี่มันยิงแล้ว แต่ยังนะคิดซี่
ลิเตอร์อยู่ตรงหลัง
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยข้างบนบนระวังหน่อยนะบนที่รักโอ้โหระวังหน่อย
ลิเตอร์
ที่รักข้างบนระวังนะระวังนะระวังนะเอ้ยพิงไม่มีแหวนนะแหวนก็คือห้าวิแล้วอะ มีฮิวเอาแหวนมาแหวนมาคิดหมดว่ะ เอ้ยระวังตรงของอ้าวตรงถอยเลยว่าจะเมาส์มอนใน stream แบบไม่ต้องเมาส์ก็คือแบบ คอนกี่ดาวกันวะเนี่ย แต่แต่คือไม่บอกก็ดีแล้วนะไม่ไม่อยากรู้มากกว่าเดี๋ยวถ้ารู้แต่มันมันถึงอยู่ดีมันตึงถึงงงเอ้ยมาทอดอ้อมเลยนะเนี่ย ถอยนะถอยนะ เอ้ยแบทหายนะแบทหายนะแบทหายระวังเลยนะแบทแมนหายนะถอยหน่อยพิงแบบโลมากนั่น แบทแมนหาย
เป็นละ
สวัสดีนะสวัสดีพี่ต้าด้วยนะสวัสดีค่ะ ถ้าแบทแมนอ๋อแบทแมนป่าไม่ค่อยเก่งถ้าเล่นออฟถึงเก่งมันแล้วแต่เกมนะแต่ว่าในตัวตัวเวลามองเนี่ยแบทแมนเป็นตัวต้นเกมนะคะเหมือนลุกอะลุกก็ตัวต้นเกมนะถ้าต้นเกมเขาไม่รีบเล่น late ไม่ late ไม่มีอะไรเลยนะเหมือนลุกเหมือนกัน ล่างต้องทิ้งนะ ต้องรีบเล่นนะแบทแมนอะต้องรีบต้นเกมนี่แหละ บนนะ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แบทแมนเท่าไหร่นะเฮ้ยสามศูนย์ต้อง shutdown หน้าเลยไหม ล่างล่างล่างนะล่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว พิงพวกออจะตายอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy
กดตามแล้วนะแบบมันไม่เห็นนะอ๋อไปถึงบนนะเอ๊ะตุกะระวังนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อือหือ เออหือ เซริก้าพี่ว่าพี่ว่าแมตช์นี้ก็คืออีเซริก้านี่มันมันเราเราอยู่ในวงเซริก้าเรามันตั้งออกไม่ทันนะอีเซริก้าเท่านั้นเลยเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก่อนนะดูซิเมตมันอาการเป็นไงบ้าง คิสซี่ไม่เท่าไหร่นะออกตัดเลือด ออกตัดเลือด
Your tower has been destroyed.
ออกมาตัดไอ้นั่นช่วยตัดมอทอสก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ ให้มาที่สองไอซีด้วยนะมีคนดาวเยอะผมเมมอะไรนะ อ๋อลูกอะลูกเป็นตัวต้นเกมอะจริงๆนะลูกถ้าถ้า late game ก็คือคือไม่มีอะไรนะถ้าถ้าต้นเกมเขายิงแบบเรียกว่าต้นเกมเขารีบเล่นอะ ลูกอะลูกอะถ้าคนเล่นเป็นนะต้นเกมต้องรีบเล่นเรารู้เลยว่าเขาเล่นเป็นลูกอะแต่ถ้าแบบเขาฟาร์มมันนานไม่ออกมาแบบ ไม่ออกมาคือเหิมข้างนอกเลยก็คือวันนี้ก็คือเขาน่าจะ เขาแบบพิงว่ามันไม่โออะลูกต้องเล่นต้นเกมเหมือนแบทแมนอะ ใจเย็นนะคะพิงว่ามีคนดาวเยอะนะตอนเนี้ย ถ้าดาวเยอะพิงก็จะเมาส์มอยได้ไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกนะพิงต้องก้มหน้าก้มตาเล่น เราคิดว่าไงคะ แอลขวาน่าจะเยอะพอสมควรมางั้น
Shut down.
คือตัวเดียวเลยที่จะต้องกดทุกอย่างให้จริงๆวิกเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกจากเลือดก่อนเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยเอาไม่น่าออกจากเลือด ใครทำยุกะวะ ulti ห้าวินะเอลซ้ายเยอะบนระวังนะเรายังไม่มีตัดเลือดอีตอสนะอีมอตอสเอลซ้ายเพียบเลยนะระวังเอ้ยยุกะข้างบนที่รักระวังข้างบน ข้างบนระวังนะ
Enemy has been defeated.
เราเราเอากลางดีกว่าเออแม่ง เอ้ยระวังนี่นะไอ อะไรวะ
Has been defeated.
แบทแบทอะแบทระวังแบทมานะ นั่น
An ally has been defeated. Enemy double kill.
นั่นนั่นแหละคือวงของมัน โอ้โหนิดเดียวอ่ะถ้าถ้าใบนะได้แน่ๆเลยเอ้ยระวังเอ้ยได้ได้อยู่เอ้ยหวานมาได้ปะ
Enemy double
นิดเดียวยังไงโยกะ ลงไปเองนะลงไปเองนะโอ้โหนิดเดียวโยกะ อ่ะเดี๋ยวเราออกจากเลือดก่อนนะ ตีว่างไหมครับเลดก็เล่นได้แล้วแบทแมนเกิดด้วยซีเลดก็เล่นได้อ่ะใครมาแล้วฝาก live stream นะคะตีว่างไหมเข้าห้องให้ทันนะคะเข้าห้องให้ทันนะเล่นด้วยได้นะคะแล้วก็ live stream ไม่พิงไม่โยนเกมแล้วก็ไม่กดยอมทุกกรณีนะคะเวลาเราแพ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเรียกว่าพร้อมจะแพ้ไปด้วยพร้อมจะแพ้ไปด้วยกันน่ะเออ เอาง่ายๆเลยพูดตรงๆเลยใครงกดาวไม่ต้องเล่นใครแบบเฮ้ยห่วงดาวมากเลยงกดาวมากเลยก็คือไม่ต้องเล่น นะเอาแบบตรงๆนะเป็นเพจที่พูดตรงๆเลยใครแบบเฮ้ยห่วงดาวฉันห่วงดาวห่วง win rate มากๆสุดๆเลยไม่ต้องเล่นนะคะแค่นี้แหละพร้อมแพ้ไปด้วยกันแล้วก็ได้ดาวไปด้วยกันนะ โอเคเพราะพี่ต้องพูดตรงๆนะเพราะบางคนมาหากันใหม่ใช่ป่ะเออจะได้แบบเอ้ยเพจสไตล์นี้มันไม่ใช่เพจสไตล์เราแล้วว่าเราเป็นแบบเราเป็นงก win rate ระดาวมากเลยก็เลยต้องเล่นด้วยกันเนาะเพื่อนๆที่เขาแบบยอมรับในกฎกติกาได้เขาจะเล่นกันเขาจะเล่นกันแบบ happy มีความสุข โอเคนะคะ ช่วงนี้ต้องพูดพูดบ่อยนิดนึงอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆแบบแวะเวียนเข้ามาหากันเยอะนะเออคนเก่าๆอย่าเพิ่งรำคาญนะรู้เปล่าอยู่ตรงนี้แน่นอนโอ้โหไม่มีแหวนนะคะที่รักต้องอีเซริก้าเอ้ยไม่มีแหวนนะมีนะ
Ally has been defeated.
ไม่มีแหวนว่ะแหวนสิบวิ นี่ในในในบ้านเรา เกมตามก็ไม่ควรยอมครับอาจจะพลิกได้เสมอใช่ค่ะคือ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 จะบอกว่าคือจะบอกว่าแบบ
You have been
คือจะบอกว่าอ่าบางคนใช่ป่ะคือแต่พิงเข้าใจพิงเข้าใจนะพิงพิงอะพิงเองพิงตัวพิงเองอะพิงพิงพิงเข้าใจนะตรงนั้นพี่ออกพิงอาจจะต้องออก พิงไหม พิงต้องขึ้นนี่หน่อยว่ะ ขอออกเข็มขัดสักอันหนึ่ง อ่ะ คือคือพิงเข้าใจเออคือพิงเข้าใจนะบางคือคือเราไม่รู้นะว่าเพจไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าบางคนอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วพอเกมมันมันมันแบบมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะมัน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 เสียเปรียบเยอะอย่างเงี้ยกดยอมกดยอมกดยอมอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออมีมีคนเดียวที่กดยอมแล้วคือเพื่อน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 พี่น้องบางคนที่อยู่ในเพจพิงเนี่ยคือเขาตั้งใจเล่นใช่ป่ะคือหมายความว่ามันมีโอกาสพลิกได้เนาะเออแล้วคือกดยอมคือบางทีพิงก็รำคาญนะพิงพูดตรงๆก็แค่ไม่ต้องเล่นด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยพิงก็คือแบนจากเพจแค่นั้นเองนะคือพิงรำคาญนะพิงพูดตรงๆเกมมันพลิกได้เสมอนะเราเราต้องเคยอยู่ในบรรยากาศที่แบบแม่งแบบสกอร์เราแม่งแบบสี่สิบแต่อีกสกอร์หนึ่งเขายี่สิบห้าแต่เราดันแพ้อะไรอย่างเงี้ยคือเราอยู่ในบรรยากาศทุกคนต้องอยู่บรรยากาศอย่างนั้นมาแล้วอะโอเคป่ะเออ มันอยู่อะมีนา
Your tower has been destroyed.
มันอยู่ตรงไหนวะ โหพี่แบบไอ้แหวนไม่ถึงมันว่ะ เนาะ ฉะนั้นก็อย่าห้ามกดยอมมีกดยอมเลย คือเพื่อนสี่คนตั้งใจเล่นมากเลยบางคนก็คือกดยอมแม่งไม่หยุดเลยคือยอมทำไมอ่ะฉันเป็นผู้หญิงฉันยังไม่กดยอมไปอีสภาพ ระวังแบทนะพิงเปิดตามแล้วนะ วิกเตอร์หลังแบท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 ในป่า หมดช่วยหมดช่วยนะมีระวังนะ เฮ้ยสวยว่ะ พี่โลให้ทีว่ะ ข้างหน้าว่ะพี่ไอ้สตันว่ะ อย่าให้มันกลับให้มันกลับให้มันกลับแบบให้มันกลับไปหาเอ้ยไม่มี เฮ้ยต้องให้รางวัลแล้วนักล่านักล่ามันทำพี่เฮ้ยโอ้โหหล่อเลยอะเอ้ยหนึ่งในนั้นต้องมีพี่ว่ะเฮ้ยพี่คือเฮ้ยพี่แบบเป็นหนึ่งในนั้นว่ะมันว่า เฮ้ยนี่ไงพี่ไม่ทิ้งเลยเป็นไงหลบพี่ทิ้ง carry เลย พี่ทิ้ง carry อยู่แล้วเป็นไงเป็นไงพี่แบบอยู่ในความสำเร็จว่ะ เออเป็นไง เฮ้ยเป็นไงนักล่าเฮ้ยพี่ต้องให้รางวัลพี่แล้วป่ะวะพี่ก็คือซับจนหมดแม็กอะ
Your team has destroyed.
มันต้องอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย้อนอ่านนะที่รักแป๊บนึงนะเห็นปะน้องคือแบบตั้งอันนี้พี่ให้ดูนะคือบางคนก็ตั้งใจเล่นใช่ปะเกมเป็นรองใช่ปะอะไรอย่างเงี้ย ได้ให้พิงปล่อยข้างบนข้างล่างข้างกลางดีวะเนี่ย ปล่อยอันไหนดีวะเฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งไปตรงนั้นเออยังไงแกอะไรก่อนปล่อยตรงกลางไม่ไปเลยก็ได้ ต้องตรงกลางแล้ววะปล่อยไม่ตรงกลางแล้วกัน พิงพิงไม่หิวพิงไม่หิว
An ally has been defeated.
แบทแบทแมนตายใช่ปะแบทแมนตายก็ช่างมัน
Your team has destroyed a tower.
เพราะว่าอย่างแบบเพื่อนๆน้องที่ในเพจของของพิงนะเอาแบบที่ดูเราอยู่กันมานานอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนมากจะไม่มีคนคนกดแบบตั้งใจเล่นนะต้องบอกแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบทแมนมาเดี๋ยวพิงจะเปิดตานะพิงว่าเราจบได้แต่พิงไม่มีฮิวนะ พิงไม่มีฮิวทุกคนแบทแมนเกิด เปิดตาแล้วนะอุ้ย thank you มากเลยขอบคุณดาวนี้ด้วยนะคะ thank you มากๆเลยนะ